พี่ญาคนรุมนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ ที่เดินทางมาเที่ยวแล้วก็ตั้งใจที่จะมาที่นี่นะคะ นอกจากยำแซ่บๆแล้วนะคะ เมนูอื่นๆ แล้วก็ร้านอื่นๆของกินของอร่อยเยอะมากนะคะ ที่นี่นะคะคัดสรรของดีของถูกอร่อยที่นี่คือผ่านค่ะ
ไปตบมือให้เจ๊ฝนหน่อยเออ
ขอบคุณค่ะ
เอาคนนู้นพูดอะไรไหมคนนู้นพูดอะไรไหม พูดอะไรไหม
ขอบคุณและสวัสดี
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอวิธีการสั่งนะครับวิธีการสั่งหน่อยครับ
ขอวิธีการสั่งหน่อยวิธีการสั่ง
วิธีการสั่งยำ
โอเคนะครับ สำหรับร้านยำแซ่บซิ่งนะคะ มี 2 จุดนะครับ ดูออเดอร์ฝั่งนี้ สั่งออเดอร์ฝั่งนี้ชำระเงินฝั่งนี้ ไม่เอาอะไรเอาอะไรบอกพี่เสื้อเหลืองได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ หัวปลาแซลมอนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ ทั้งยำแล้วก็หัวปลานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ หัวละ50 บาทจ้า
เฉพาะที่โรงงานเรานะหัวละ50ถ้าขายที่อื่นหัวเท่าไหร่ถ้าขายที่อื่นหัวเท่าไหร่
ห้างแดงห้างแดง ห้างแดงเป็นร้อยห้างแดงเป็นร้อย
อ๋อ ถ้าห้างแดงเป็นร้อยนะคะ ถ้าขายที่นี่หัวละ50 หนึ่งหัว50 บาท สองหัว100ค่ะ โปรโมชั่น
อันนี้หัวปลาใช่ไหมครับ
ไหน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  ลองให้คนนี้พูดมั่งดิคนนี้พูดมั่งดิ
หัวปลา คุณพี่ยาเดี๋ยวแม่เราเห็น เดี๋ยวแม่เราเห็นพี่ยา
เร็ว
ลูกค้ามาเยอะๆนะคะ รออยู่ค่ะ
พูดดีๆพี่พูดดีเดี๋ยวแม่ได้ยิน
พูดยังไงพูดยังไง
ลูกค้าค่ะเชิญนะคะ
ถามไม่ได้พี่เดี๋ยวแม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินโอเค
โลโล
เชิญลูกค้าทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะยำแซ่บซิ่งชลบุรีมาแล้วนะครับร้านพี่ญาคนรุมนะครับ มาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่เห็นนะแม่เห็นแค่นี้พอ
แม่เห็นนะโอเคแม่ไม่รู้ใช่ไหม แม่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับแม่ไม่รู้
อ๋อแม่ไม่รู้แม่จะหาเมียให้อยู่
พี่ยา
แม่ไม่รู้
มอนบวกมอน250ของพี่เสื้อดำเมื่อกี้นี้ โอเค พี่มอนสวย มอนบวกมอน250
แล้วก็แซลมอนเดี่ยวอยู่นะจ๊ะ
ถามเองแต่ทายไม่ทัน
แซลมอนเดี่ยวของใครคะ พี่ ผ่าน
ยิงมุกเองก็ทายไม่ทัน ขอบพระคุณครับใครชอบดูกดคอมเมนต์บอกว่าชอบมาเลยนะครับ
ยกใหญ่ที่แยกไข่
ใครชอบดูผมไลฟ์ใครชอบดูการสไตล์ลีลาการ
อันนี้
ตรงไปสุดท้ายโกดัง
ไลฟ์ลีลาการเล่นลีลาการแสดงดีกว่านะแบบว่าการแสดงให้ผู้ชมได้มีความร่าเริง
คนไหนอยากกินยำสวยแซ่บซิ่ง
มีความสนุกขบขันไม่ดูแล้วไม่เบื่อ
มาลงคิวไว้ก่อนนะลูกค้าเพราะว่า
นะครับใครชอบคอมเมนต์มาเลยว่าชอบนะครับอยากดูอีกอยากดูเรื่อยๆ
ร้านนี้เขามาแค่เดือนละ1 ครั้งเท่านั้น
คอมเมนต์มาเลย
ยำเชฟ
แล้ว ที่อื่นนะ
ยกเล็กหนึ่งไข่รวมสอง
ถ้าไปซื้อที่ชลบุรีคุณต้องรอคิวเป็นวันนะกว่าจะได้กิน
ชุดใหญ่สุดราคาเท่าไหร่ครับ
ชุดใหญ่สุดราคา400 บาทใช่ไหมพี่ฝน ถูกมากเลยนะ ถ้าไปขายที่อื่นนะแถวแถวอื่นเขาขายกันเป็นพันแต่ที่นี่แค่400 บาทเท่านั้น แล้วสดจริงๆอร่อยจริงๆนะลูกค้า มาแค่เดือนละ1 ครั้งเท่านั้นนะ
อาทิตย์ที่2ของเดือน
ไป เห็นไหมคิวยาวเหยียด คนไหนยังไม่เดินทางมาก็รีบมาเลยนะ ไม่ต้องไปชลบุรีมาที่นี่ก็ได้กินโกดังพี่ญาคนรุมคลองสาม
คุณแจ็คกี้บอกอยากไปจังค่ะคุณปันบอกชอบค่ะคุณสุขสวัสดิ์สายเสมอบอกชอบพี่เอกไลฟ์
นี่ร้านนี้
ลงเส้นก๋วยเตี๋ยวมุกนะคะขอฝากด้วยนะคะ
มากๆเลยค่ะชอบโกดังพี่ญาคนรุมมากๆค่ะมาเลยจ้ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวมุกให้ราคาโรงงานนะคะ เส้นใหญ่ 25บาทเส้นเล็ก 26 บาทค่ะแม่ค้าพ่อค้านะคะที่ขายของราคาถูกอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะมารับที่ตลาดพิยาได้เลยค่ะ
ไว้จะไปอีกนะคะมีคนชอบพารถไป เลยละคุณเอกไปเจอพี่ยาเป็นกันเองดีมากขอบคุณครับที่หนึ่ง ชอบดูค่ะคุณเองคุณแก้ว คุณสุนีก็สู้ค่ะสู้ขนาดมากค่ะขอบพระคุณครับคุณสุนี
เส้นก๋วยเตี๋ยวมุกบาง
คุณหล่อแถมเด็ดบอกว่าชอบมากครับพี่เอก
095886606 ค่ะ
มาติดต่อเขาได้เลยนะ
ขอบคุณครับ การจนาบอกใช่ครับพี่เอกไลฟ์สดพี่ยาคน
แล้วเราจะบอกให้ราดหน้า 20 บาทเราก็ใช้เส้นร้านนี้นะ ราดหน้ามันถึงอร่อย เอามาร้านน้ำร้านน้ำเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดใหม่ ร้านน้ำร้านน้ำ
อ่ะเอาตลกนะคะ น้ำอ้อยหนูกินวันละ3 ขวดกำลังดี6 ขวดเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดเริ่มมาแล้วจ้ะตลกจ้ะ
แค่นี้เหรอ ยังไม่ได้ขำเลยนะ ยังไม่ได้ขำเลยนะ
ไหนปลุกตลาดไหนปลุกตลาดปลุกตลาดนิดนึง
ปลุกตลาดนิดนึง
โห
เรียกเจ๊มดเจ๊มดอยู่ไหม
เจมดเจมดมาไหมจ๊ะ
เอาละ
เจ๊มดกำลังยุ่งอยู่
เขาบอกว่ายังไม่ถึงคิวเขา
เขาบอกว่าดีแล้วเขาโดนดุไปไง เขาโดนดุมาร้านบางไปไหนบางไปไหน คนไหนนี่ทีหลังติดป้ายว่าอะไรรู้ไหมขึ้นป้ายว่าอะไรรู้ไหมร้านเนี้ย กาแฟ สูตรรองแชมป์อะไรนะพี่เอก
รองแชมป์โลกปี63
ให้ติดว่ากาแฟร้านนี้สูตร รองแชมป์โลกปี63ถ้าที่อื่นเขาขายแก้วเท่าไหร่นะ
เป็นร้อยกว่าครับ
บังมาบัง
บางกำลังใช้สมาธิอยู่ครับพี่ยา
ไม่มีเวลา
เอาใช้สมาธิอยู่
เอาไหมอยากกินด้วยแก้วหนึ่ง ก็คืออันนี้เป็นสูตรรองแชมป์โลกปี63นะกาแฟนะถ้าที่อื่นเขาจะขายกันแก้วละ150นะสูตรนี้นะแต่ที่โรงงานพี่ญาคนรุมแก้วละ35 บาทเท่านั้น เห็นไหมคนดูแน่นเลยแล้วก็สอนฟรีด้วยนะ คนไหนอยากเรียนก็มาลงทะเบียนไว้
คุณกาญจนา
คนไหนอยากมีอาชีพขายกาแฟสดที่มันอร่อยนะสูตรแชมป์โลกนะ
ชอบ แม่ค้าร้านน้ำมากๆเลยค่ะแกน่ารักดีใช่ครับแกเป็นคนตลก
ก็มาลงทะเบียนไว้เดี๋ยวพอถึงคิวเราจะเรียกตัวเนาะ
เป็นสีสันของโกดัง
ขอบอกว่าเนี่ยลูกศิษย์นี่คนนู้นนะลูกศิษย์คนเสื้อสีฟ้าเนี่ยสำเร็จไปแล้ว1 ร้านก็คือขายดีสุด แล้วให้ลูกค้าชิมแล้วเราลองถามลูกค้าว่าอร่อยไหมนะ ถามลูกค้าชิมให้พี่ยาดูหน่อย ลูกค้าชิมให้พี่ยาดูหน่อยว่าที่พี่ยาพูดน่ะมันจริงไหม หันหน้ามานี่ลูกหันหน้ามาหากล้อง พูดเสียงเบาเกินพูดดังๆลูก อร่อยจริงๆแก้วละ35 บาทเป็นไง ไม่จ่ายตังค์ อร่อยอร่อยเฮ้ยมีน้ำมะขามเปียกมาด้วยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะคะ สินค้าถูกและดีค่ะ น้ำมะขามเปียกไก่แดงของเราค่ะ เปรี้ยวจากมะขามแท้ๆเลยนะคะ
ไป
ไม่เติมสีไม่แต่งกลิ่น ราคาพิเศษที่ร้านพี่ญาคนรุมเลยราคาถูกเลยค่ะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษซื้อ5แถม1เลยค่ะพี่ยาค่ะ
น้ำมะขามเปียกสดๆไม่ต้องไปนั่งขยำให้มันเปลืองขี้มือ
น้ำมะขามเปียกแท้ๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ พร้อมใช้โรงงานของเราทำสำเร็จรูปพร้อมใช้มาให้แล้วค่ะ
ถ้าเราไปนั่งขยำนะมันจะเปลืองขี้มือใช่ไหม ฮะลูกค้า
โดน
มาเอาน้ำมะขามเปียกบ้านนี้ไปเลยลูกค้าไม่ต้องไปซื้อมะขามเวลาขยำมันเปลืองขี้มือ
ใช่เลยค่ะ
นะ มาซื้อร้านนี้เลย
ขอบคุณมากนะคะ
ไป
เดี๋ยวเราเมื่อ
อันนี้20 บาท ถูกมากนะพี่เอก
พูดบาทก็ไม่ได้
โฆษณาให้เขาหน่อย โฆษณาให้เขาหน่อย
ครับ อ๋อข้าวแต่นนะครับ ข้าวแต่นนะครับอะไรดีวะ อยากก็มาก็ตั้งตัวไม่ทันเลย
เร็วๆ
ข้าวแต่นนะครับกินวันนี้ขี้ทันกวันเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวแต่นกรอบอร่อยครับ
ใช่
เคี้ยวเพลินนะหมดเท่าไหร่ไม่รู้ตัวเลย
เพราะว่าพี่เอกพกไปบนรถตลอดเลยนะ
ผมมาเดินทางนะกลัวง่วงไงก็เอาไว้เคี้ยวเล่นบนรถโอ้โหเพลิน
ใช่ นั่นแหละไป 20 บาท
โอ้โหส่งมาไม่ตั้งตัวเลย
20 บาท
20 บาท
นะเมื่อไลฟ์ที่แล้วนะยังแพ็คกันไม่หมดเลยนะ ได้พันนิ้วนะยาไลฟ์สดเมื่อไลฟ์ก่อน เนี่ย นี่ไลฟ์สดขาย100นี่ขายอะไร75 บาทอร่อยมากมาเลย อันนี้แหนมหมูแหนมหมู ไส้กรอก อันนี้ขนมไข่กรอบ